Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมษ วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ไม่ดีเลย มีอุปสรรคมาก ไม่สะดวกในการทำกิจกรรมใดๆ การนัดหมายผิดพลาด การตกลงธุรกิจไม่สำเร็จ การเดินทางไม่สะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบสามจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ การเงินแย่มาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สิบแปดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพฤษภวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อยทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติ การตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อย ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ แปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพปกติ โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบแปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีเมถุน วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี เจ็ดสิบแปดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบห้าจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกรกฎวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสองจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบหกจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีสิงห์ วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อย ทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติ การตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อย ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบเจ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกันย์ วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อย ทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติการตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อย ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ แปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินดีมาก สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี แปดสิบสามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบเก้าจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบห้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีตุลวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ค่อนข้างจะไม่ดี มีอุปสรรคเยอะ ทำกิจกรรมใดๆก็ติดติดขัดขัด การนัดหมายมีปัญหา การตกลงธุรกิจไม่แน่นอน การเดินทางไม่สะดวกเท่าไหร่ความรักดีสดชื่นแต่ถ้ายังหาแฟนไม่ได้ก็ได้หมดถ้าสดชื่น โอกาสดีของความรักวันนี้ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สิบเก้าจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบสองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีพิจิกวันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง มีอุปสรรคนิดหน่อยทำกิจกรรมใดๆพอไปได้ การนัดหมายปกติ การตกลงธุรกิจปกติ การเดินทางมีปัญหาน้อย ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ แปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบสี่จุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพปกติ โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สี่สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีธนู วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบเจ็ดจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบหกจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมังกร วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี สามสิบเก้าจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ ยี่สิบห้าจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้ไม่มี โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีกุม วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักปกติคือถ้ามีรักอยู่ก็มี ถ้าไม่มีก็ไม่มีนั่นแหละโอกาสดีของความรักวันนี้ ห้าสิบหกจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินค่อนข้างแย่ สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี ยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบเอ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดีหรือช่วงเวลาที่ไม่ดีได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดงในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้าในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย Mahanatee Astrology แห่งการพยากรณ์เสนอพยากรณ์โชคชะตาและแผนภูมิสำหรับกิจกรรม ราศีมีน วันพุธที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาที่ปรากฏเป็นเวลามาตรฐานประเทศไทย วันนี้เป็นวันที่ดี มีอุปสรรคน้อย ทำกิจกรรมใดๆได้ดีพอสมควร การนัดหมายพอใช้ได้ การตกลงธุรกิจพอไปได้ การเดินทางค่อนข้างสะดวก ความรักไม่ดี ไม่สมหวัง เซ็งเป็ด โอกาสดีของความรักวันนี้ แปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ การเงินดี สถานะการเงินวันนี้มีโอกาสดี หกสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ สุขภาพค่อนข้างดี โอกาสที่จะเจ็บป่วยในวันนี้ สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อุบัติเหตุวันนี้เกิดได้น้อยมาก โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุในวันนี้ ยี่สิบหกจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ท่านสามารถดูช่วงเวลาที่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่ดี ได้จากรูปใบหน้า หากเป็นสีแดง ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ไม่ดีไม่สะดวก หากเป็นสีฟ้า ในเวลานั้นเป็นเวลาที่ดีและสะดวก หรือดูจากเส้นในแผนภูมิ เส้นสีแดงคือช่วงเวลาที่ไม่ดี เส้นสีแดงยาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นไม่ดีมากยิ่งขึ้น หากเป็นเส้นสีฟ้าคือช่วงเวลาที่ดี เส้นสีฟ้ายาวมากเท่าไหร่ ในช่วงเวลานั้นก็ดีมากยิ่งขึ้น ลัคนาที่ใช้พยากรณ์เป็นลัคนาราศีที่คำนวณตามหลักโหราศาสตร์ไทย